อ่ะพระนางคู่จิ้นนะคะ คุณหมากปริญและคิมเบอรี่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นกระแสคู่จิ้นที่แบบตอนนี้กระแสดีนะคะ แทนที่แฟนคลับจะโต้เกลียดไม่เขาตั้งเลยว่าเป็นแฟนคลับแบบ MK หมากแล้วก็คิมเบอรี่นั่นเองนะคะ ดูเหมือนไลน์จากไลน์สนทนาของทั้งคู่ที่หลุดออกมานะคะ เหมือนว่าทำให้ทั้งคู่เนี่ยเป็นมากกว่าพี่น้อง จนทำให้ปัญหาหัวใจรักสามเศร้าเราสามคนเนี่ย เพราะว่าคิมเนี่ยมีเจ้าของแล้วนะคะ อย่างผู้จัดอย่างคุณเจษทำให้คู่จิ้นนี้ก็เหมือนกับ แยกทางกันมาสักพักสักพักกลับมาคบกันเหมือนเดิมอีกแล้วแหมทำให้แฟนคลับเนี่ยแบบว่าได้กระดี้กระดากันอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็มาถามกันดีกว่าว่าหมากนั้นออกอาการไม่ปลื้มสาวคิมเบอรี่ จนต้องตั้งกลุ่มแอนตี้ไม่รู้ว่ามีมูลความจริงหรือเปล่า
ไม่น่านะไม่น่านะไม่น่าผมเชื่อว่าไม่มีทางที่เขาจะไปละลานนักแสดงคนอื่น เพราะว่าเขายังไงเขาก็ชื่นชอบเรา แล้วก็ชื่นชอบเรา แล้วก็ไม่มีทางไปทำร้ายคนอื่นนะครับ
แต่เหมือนแบบว่า
ไม่เคยได้ยินข่าวนี้เลยค่ะ
แสดงว่ายอด MK ของเรานี่ไม่ได้ตกลงไปเลยใช่ไหมคะ
เหมือนเดิมค่ะ ทุกคนก็รักกันดีเนาะ
ยังเหนียวแน่น
ใช่ อาจจะมากขึ้นด้วยซ้ำนะ
คู่กันออกงานอีกแล้ว
ครับ
ก็ไม่มีอยู่แล้วค่ะ งานก็คืองานนะคะ
กลับมา in love กว่าเดิมไหมคะเขาบอกว่าเหมือนจะแบบสุกงอมกว่าเดิม
โอ้ยไม่ขนาดนั้นนะคะก็เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
น่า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 
เรื่อยๆค่ะ
พี่หมากมีอิจฉาเขาบ้างไหมคะคู่นี้
ไม่มีฉาครับ
โอ้ยไม่ต้องอิจฉาหรอก
ว่าเรามีของเราอยู่แล้วด้วย
ไม่มีครับไม่มีก็อยู่คนเดียวครับ ดีแล้วครับ
ช่วงนี้หมากได้เจอพี่เจษบ้างไหมคะ
ช่วงนี้ล่าสุดก็ได้เจอที่งาน
เป็นไงบ้างคุยกัน
เขาทักทายปกติครับทักทายปกติ
เขาบอกว่ากลุ่มแฟนคลับของหมากไปแอนตี้
อืม
นะน้องคิม
ใช่
ทำอะไรอ่ะ
ซับหน้าดูหน้า